สวัสดีพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่น้องนะครับมาชมการ นะครับทำลายนะครับธรรมจักรนะครับนี่ตรงหน้าบันของศาลาอเนกประสงค์วัดบุญอนันธนสารของเรานะครับตอนนี้ช่างก็ลอกลายนะครับ ลงไปที่ผนังปูนหน้าบันนะครับ เพื่อที่ จะเจาะยึดลวดนะครับ เพื่อที่จะปั้นปูนนะครับ เป็นลาย ตามแบบนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นการโปะปูนไว้ชั่วคราวก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีปูนพิเศษนะครับสำหรับการปั้นลายต่างหากนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังสั่งมานะครับ ซึ่งเป็นปูนที่มีความ เบานะครับ มีความแข็งแรง มีความเหนียวนะครับ เหมาะในการปั้นลวดลายนะครับ หน้าบันแบบนี้นะ ก็ตอนนี้ก็มีการลอกลายนะครับ เจาะ แล้วก็ ติดลวดนะครับ เพื่อที่จะเป็นเกาะยึดนะครับ หน้าบันไว้ก่อนนะครับ ได้อัปเดตลวดลายนะครับหน้าบันมาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับทีนี้กด ติดตามไว้เลยนะครับ พี่น้อง